เอ้ยได้แล้ว ไปยัง
มาไปไป
ไปแมปแมปใหญ่แมปเล็กเนี่ย
แบบเล็ก
เล็กพอแล้วไอ้เหี้ย
แค่แบบเล็กแม่งลงกูก็ NNoirnear เลย
<laughs> เออเออเออหูฟังติดหัว
ขนาดร้านกว้างๆก็ยัง NNoirnear เลย
มึงคิดดูว่ามันขับรถชนกันไหนเหี้ย
<coughs> ไอ้ที่เพิ่งเปิดเกมโอเคหายแล้วละ หายเหี้ยอะไร เอ็มดีกู <laughs> มันให้มันให้ปืนกูแต่มันไม่ให้กระสุนกู <laughs> เออเอออย่าค้าง เออกูไม่มีกระสุน กูมีแต่ปืนเอาไปถือโชว์
แต่มีอย่างคือโปรแม่งใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย
เออไม่เห็นแล้ว ตั้งแต่อัพมาไม่เห็นเลย
มันได้แค่โปรเดินทะลุเว้ย
ไอ้เจอรู้น่าเป็นบั๊กเลย
ไม่มันแจกไอ้ที่มันแจกคือโปรเดินทะลุที่มันบอกอะแต่โปรยิงทะลุอะมันบอกแล้วว่ายิงทะลุอะไม่ได้
ไอ้หน้าเหรอมันชื่ออะไรนะ ไอ้คนแจกโปรชื่ออะไรนะ
ยิงนี่ไง
เออนี่แหละ
มันบอกเลยว่ายิงทะลุไม่ได้มันบอก
ไอ้เหี้ยมันเล่นโปรสนุกนั่นเหรอวะ
มาได้ตังค์ไหมไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้
เห็นอะไรไหม
อะไรวะทำไมเส้นมันตัดงี้วะ
เราจะมองผ่านมัน
มึงเอาพีระมิดอีกแล้วใช่ไหม
<coughs> มึงจะเอาพีระมิดอีกแล้วเหรอ
มึงบอก
เราจะ เราจะมองข้ามมันไปเราอย่าไปยุ่งกับมัน
<laughs> มันเป็นเหี้ยอะไรกันไอ้ตรงนี้ฮะ
นี่เลยมึง มึงมึงมึงโน่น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 
โอ้โหนั่นเลยนะ น่าจะบ้านมันเล็กแล้ววะ
ลงที่เดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยกันใจค่อยกัน
โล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 ผม ขอลงกลางก่อนนะเดี๋ยวมา
โอเคโอเค
ไปนู่นเลยมึงไม่ต้องไปติ๊กพีระมิดเลยสัตว์
สามชั้นว่ะ
ปล่อยแม่งไปเหี้ย
โดดได้ละมั้ง
เก้าร้อยกัน
โดดแล้วกูไปละ
กำลังไป ฟ้าเขียวมันเก้าร้อยแล้ว
สามชั้นสามชั้น
ถึงมั้วะ
สามชั้นหลังเดียวโดดๆนะ
มีอันเดียว
เดี๋ยวเราค่อยไปเดินฟาร์มเราค่อยไปแยกเดินฟาร์ม
Mission Impossible ตื่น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  กลางร่มเดี๋ยววะเออ
เดี๋ยวใครลงแยกได้เลยก็ลงก็ได้นะ
ไอ้เหี้ยเพียวไอ้ตรงเชี่ยนี่นี่แหละที่เราขับรถชนกัน
เหรอวะ
เนี่ยลานกว้างเนี่ยไอ้ตรงเชี่ยเนี่ย
อ๋อเออ
กูลงไม่ถึงหรอ
ที่เราไม่เห็น
ได้ข้างล่าง
ถึงไม่เป็นไรฟาร์มในนี้มีปืนคนละกระบอกแล้วก็แยกย้ายกันฟาร์มหน่อยๆ
มีแฉลง ได้แฉลง อ่ะไปไป
อ่ะเปิดประตู
เฮ้ยรถรถรถ
อะไรวะ
จะขับรถชนกันเนี่ย
เฮ้ยมันขับรถชนกันไหมน่ะ
ไอ้เหี้ยมีคนลงมีคนลง
ขับมาหาเราขับมาหาเรา
คนลงคนลงมีคนลง มีคนลงฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ขอปืนก่อนไม่มีปืน <coughs> ให้แต่กระสุน
ฝั่งนู้นคนเดียวคนเดียว
หมดมันล่อมัน
มี
<coughs> มัน
ไอ้สัตว์
คนเดียวมีคนเดียวเลย
มันมีของปะล่ะ
ล่อมัน
ไปถึงไหนแล้ววะ
มันวิ่งไปบ้านแล้วเยี่ยมันจะวิ่งไปเอาของเร็วเร็ว เร็วไอ้คนไปเปิดไปยิงให้มันดาวเร็วเร็ว
ได้แล้ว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 ปืนแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
กูไม่มีตะโขบไอ้เหี้ย
โอ้ลงมาซะเจ็บเลยแค่
มันจะถึงบ้านแล้วมันจะถึงบ้านแล้ว มันถึงบ้านแล้ว ไปแล้วกูมันถึงบ้านแล้วกูหนีละ
<coughs> เฮ้ยใครอ๋อนึกว่าคน
เจ็บหนักเจ็บหนักอะรู้อย่างเดียวเจ็บหนัก
ไอ้ที่กูมอง
ยังไม่ได้มันเข้าบ้านแล้วไอ้สัตว์มันเข้าบ้านแล้ว
กู กูจินตนาการให้พุ่มหญ้ากลายเป็นคนได้อะ
เฮ้ยข้างบนข้างบนมีคน
ไอ้เหี้ยในบ้านมีคนกลับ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 มันวิ่งไปหาตีนแล้วครับ
ข้างบนมีคน เดี๋ยวพี่ไปหาเพื่อนมันไอ้เหี้ยเพื่อนมันเพื่อนมัน
ไปละ เฮ้ยไม่เป็นไรกูมีปืนมาเยอะ
กูมาแล้วกูมาแล้ว
เอ้ยใครมีแม็กฟ้าบ้างแม็กฟ้าแม็กฟ้า
แม่ฟ้ามีแม่ฟ้ามี
ขอแม็กฟ้าขอแม็กฟ้า
อ่ะ
สัตว์เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูมาไอ้สัตว์กูฟาร์มก่อนแป๊บนึง
บ้านไหนบ้านไหนบ้านไหน
เริ่มดูบ้านอะไรอ่ะบ้านอะไรมีชั้นเดียวเร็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 ว
นี่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้านะ
บ้านแรกใช่ไหม
เร็ว ยิงก่อนยิงมันก่อนยิงมันก่อนแล้วมันยิงพี่ยิงมันก่อนแล้วเปิดเปิดฉากไอ้สัตว์เปิดฉาก
เออมันยิงแล้วมัน มันเริ่มยิงแล้ว ดูมองไม่เห็นดูมองไม่เห็น
ชั้นสอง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 
มันเร็ว เปิดฉากมาเร็วๆไอ้สัตว์โอ้ย
โดนไปนัดเดียวเองว่ะ มาบุกเข้าบ้านแม่งเลย
ไม่หนักรอตรงบันไดเฮีย
ล้อมคนเดียวคือเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มีสองมีสองมีสองระวังสอง
โหรถรถ รถรถรถมาหลังรถมาหลังพี่ รถจอดรถจอดไอชิบหายรถจอด
ตายไปคนหนึ่งนะมาตายไปคนหนึ่ง
ขับเลยไป
น็อกไปดิ ตายตาย
เข้าเข้าเข้าบิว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 
แล้วว่วงคารถ ล่วงในรถเลย
เอ้ยข้างนอกข้างนอกข้างนอกพี่ไม้ข้างหลัง
เป๋าสาม
ล่วงล่วงล่วง ล่วงไอ้สัตว์
ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อนหน่อย
ปิดประตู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  ปิดประตูก่อน
ชุบก่อนชุบก่อน
ไม่มีอะไรเลยว่ะ
โคตรเดือดไอ้เหี้ยโคตรเดือดไอ้สัตว์ แต่มันมาจากฝั่งนู้นมันฟาร์มมาได้ไอ้เหี้ยพวกมันต้องมีของ
เฮ้ยมันน็อกอยู่เนี่ย
สามมันดิมึงจะรออะไร
โอ้ยกูลืม กูลืมเปิดเป็นยิงเดี่ยวไปเปิดยิงออโต้
เฮ้ยใครยิงวะ
กูกูเฮ้ยมีเสียงอ๋อเสียงมันนั่นแหละ เฮ้ยกูเอาวันนี้กูบอก
ฟาร์มฟาร์มเรื่องของอะ
มึงต้องการแม็กเขียว
วันนี้กูมี skin ตัวนี้กัน
แม็กฟ้าอยู่บนเนี้ยใครอยากเอาแม็กฟ้า
ดีดี
โอ้ใครรู้หมดเลยวะเนี่ย
มีสองสองสองแตดกู
ฟองแตก What the fuck
เนี่ยแม็กเขียวไม่มีเลย
เฮ้ยที่กูจะเอาแม็กเออ
สอง
เอ้าไอ้เหี้ยซองแฝดกูสัตว์นะ
บ้านพวกนี้มันฟาร์มหมดหรือว่าเราฟาร์ม
มันฟาร์มมันฟาร์ม
บ้านนี้บิวฟาร์มบิวขึ้นมาฟาร์ม มันตายก่อนได้ฟาร์ม เออลวง ไปอ่ะมาเอารถมาให้แล้วเนี่ย วงอยู่ไหนอ๋อเราอยู่ในวงอยู่แล้วนี่หว่า
เราต้องไปฟาร์มข้างหน้าแล้ว มันจะจบแบบวันนั้นป่าวะเฟิร์สไอ้เหี้ย
เล่นมาแบบสะทุนจบแบบพระเอกไอ้เหี้ย
ของทะเล จบจบแบบขอบทะเลสัตว์พวกกูดักกันโคตรมันไอ้เหี้ย
เริ่มเริ่มมาแบบนี้เลยเว้ยไม่มีเชี่ยเลยเลยสัตว์จะบวกกันด้วยอ่ะพี่ตัวเปล่าบวกกันอย่างมันไอ้เหี้ย
วิ่งตัวเปล่า
ให้ตรงกูไปเจอรถแต่กูตรงกูมีเสียงรถ
แคมแคมแคมรอแคมรอ
รถ มอเตอร์ไซค์ มันจอดว่ะ
มีปืนมีปืน
มีเจอละ โอ้ยมันเห็นดูก่อนว่ะ เออน็อกน็อกน็อกบูน็อกบูน็อกเออเออมันซ้ำเออบูตายได้ไงวะเนี่ย
ไหน
เออมันมันเขี้ยมันเห็นพี่พี่เบียร์ไม่อยู่ข้างหน้าเว้ยแต่ไปยิงกูก่อน
เฮ้ยรถรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาหลัง
What the fuck
เอ้ยอัศนายิงโดนเป็นเม็ดเดียวเอง
อยู่ไหนพี่ข้างบนบ้านเหรอ
ไม่ไม่ข้างนอกข้างนอก ตรงกำแพงอะ
มา
ฝั่งขวาใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยเฮียโอ้ยสัตว์เอ้ยมันอยู่กับแพงหน้ามันนึกว่าอยู่กับแพงหลัง
ไอ้เหี้ยตัวเดียวเข้าหมดเลย
มอเตอร์ไซค์แม่งไปไหนแต่ว่าสัตว์ขับเงียบไปเลย
มันก็จอดอยู่ไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันต่อจน
สัตว์เลยขอบ
What the fuck อะไรของไอ้เหี้ยมึงซื้อไปขับขี่มาเนี่ย
เอ้ยหนีไม่ได้ด้วย
น่ะมอเตอร์ไซค์มันอยู่นั่นน่ะ
รั้วไหนวะรั้วไหนวะ
มันอยู่หลังกำแพงน่ะ
มอไซค์อะหลังมอไซค์อะ
ชนเลยชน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 
สัตว์ไอ้สัตว์
ไอ้เออ ไม่น็อกไม่น็อกไม่น็อกเลือดมันเหลือเลือดมันลดไปแค่เจ็ดเก้าชนอีกทีนึงอ่ะหนึ่งจะน็อก วนอีกทีวนอีกที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อีกทีอีกที
พี่นี่สายวนน้องสายวน
เอออีกทีอีกทีอีกที
ตายตาย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เพียวเพียวเพียวพี่มาพี่มาหลังมาหลังมา
โอเคโอเคกำลังไป
หลังมาหลังมา
ขอปืนเขียวก่อนไอ้เซิร์ฟลูกปืนเขียว
เก็บเก็บไปเก็บไป กูขอตะโขบ โอ้โห มึงเก็บของเสียงไปก่อน
ไอ้เหี้ย อ้าว
เริ่มจาก
ไปเก็บลูกปืนเขียวกูไปเฟิร์ส
มีอยู่สี่สิบเจ็ดนัดเองไอ้เหี้ย
โอเคไม่เป็นไร
มึงมีกี่นัดมีกี่นัดกูมีกูมีปืนฟ้าอยู่
ยี่สิบแปดเดอะแม็กช่างมันกูใส่กูสไนมีเยอะ
ไม่ใช่กูมี
กูสไนยิงแม่ง
กูมีปืนฟ้าอยู่ อะไรไม่รู้นั่งลง แต่แป๊บรีก่อนเลย
ขี่มันจะแดกทั้งคู่เลย
โอ้ยในในแมทคิดอะจะใช้ก็เสียดายอยู่ ยังไม่เจ็บเท่าไหร่ โอ้แล้วพวกมึงแต่ละคนแอบเนียนมาก
เหลือยี่สิบเก้าคน
คนไม่ใช่ประเด็นประเด็นแล้วเนี่ยคือบอกหลักมาอะไรวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้ขับรถวนแม่งกูโดนยิงรถจากกัน
เออมันโดนยิงไงหรือเสียงปืนได้พี่เอาวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงปืนแค่
มันโดนยิงนะเออมันเสียงมาจากขวามือ
เออ damage รถเข้าอ่ะเฮีย
เนี่ยเฟิร์กระสุนฟ้าเลยเนี่ยมีอันไหนเออกระสุนเขียว เจอแล้ว
กูมีอารมณ์ มาเก็บศพก่อน ใครใครบางอาจปล่อยพี่กูนอนตายอย่างนี้ล่ะ
แล้วมึงเห็นน้องไหมล่ะ
จะตายอยู่ไหนก็ไม่รู้
ชิบหายมันเห็นพี่เพียวก่อนเลยแม่งยิงบิว
เฮ้ยนี่ไงล่ะไอสัตว์กูบอกแล้วหลังมีคนขับรถ
กูได้ทันเล่นกูยิงแค่คนเดียวเองแม่งเริ่มเกมมา ใครเข้าดิสมา
ไหนวะ
ไม่รู้ไม่รู้เสียงรถจอด
อะไรวะ อะไรวะ อะไรกัน
ทำใจพี่
โดดร่วมโดดร่วม
โดดเริ่ม
โอ้ยสาระพวกนี้ เยอะ
ไอไอบีดิโซมีสาระเหลือเกิน
อัดคลิปอยู่นะ
<coughs> ไงพี่นิก มูชินชั้นยี่สิบไปถึงไหนแล้ว
โอ้พี่เลิกลงแล้ว
พี่เลิกลงแล้วได้แล้วหรือว่า
เออ
ช่างหัวแมงแล้ว โอ้มาซี่กูรอสไนอยู่เลย
เหี้ยเหี้ยแม่งขับอยู่ข้างล่าง ไอ้เหี้ยเนี่ยขับอยู่หน้ากู
โอ้มาแล้วรถ
ลงลงข้างล่างไปดูแล้วทะเล ไอ้สัตว์ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำทำไมว่ายน้ำ
จะไปเกาะเกิดมันจะไปเกาะเกิด
เพียวเพียวมาดิเพียวมาดิว่ายน้ำอยู่
กำลังไปกำลังไป
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่โดนยิงจากหน้าเลยพี่
โอ้โหเป็นไง
นี่แหละความตรงซะใน เออโดนสักที อ้อมเขาไปแล้ว
สัตว์เอ้ยเข้าก่อน ลงบวกแม่งไหม
อยู่ตรงไหนบอกเลยอยู่สูงไว้
หน้ามึงอะเฮ้ยมีรถมีเรือมีเรือ
หน้ามึงเลย เฮ้ยกูมองไม่เห็นเรื่อง
มันอยู่หน้ามึงใต้ตีนหน้ามึงแล้ว
โอ้โอ้โอ้
บนล่างวะ
โอ้โหยิงไม่โดนเลยกูเป็นแม็กเลยสัตว์
เรียบร้อย
บนล่างวะ
อยู่ล่าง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 หน้ากู
ล่างอยู่ล่าง
เออเร็ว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  อ้าวเพียวอยู่ไหนวะเนี่ยกูหาตัวเพียวไม่เจอ
เกี่ยวข้างๆมึงอะ
ไหนวะ
ลงมาชายหาดข้างล่าง
เดินหาทางโล่งๆเลย อยู่นู่นน่ะนู่นน่ะข้างหน้านู่นน่ะ ไอ้เหี้ยทางอียังไม่เห็นเนอะ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเอาไม่ไม่ไม่
นั่นน่ะ ไล่เรือ
เออเร็ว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 ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อนปล่อยดาวปล่อยดาวปล่อยดาวไอ้สัส
ตายตายตายไม่จ่ายสดด้วย
ตายตายอันนี้ตาย
เออเออขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ เออกระตก เป็นเรือมาไหนแล้ววะ
ไม่รู้อะ
ไปแล้วกูยิงแม่งไปไหนก็ไม่รู้
เรียบร้อย
เฟิร์สมึงบอกข้างหน้ามึงอะมึงรู้ มาเขาบังกูมิดเลย
ข้างหน้าของมึงไกลมาก
เฮ้ยใครปล่อยเพื่อนกูตายเก็บศพกันนี่
ไอ้สัส
เดี๋ยวกู
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยคงจะเห็นรอยเหี้ยแม่งกดนั่ง เดินกูนี่ไม่ต้องนั่งไอ้เหี้ยมีค่าเท่ากัน
มันนั่งไม่นั่งมีเสียงเหมือนกันเนี่ย
เออ เหี้ยกดยืนมีรูปกดนั่งมีเสียงไอ้เหี้ยแถมดังชิบหาย นอนในขนาดนอนอะเสียงคานยังมีอะ
อืมฟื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 
ไม่ซึกไม่ซึกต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 ึกเลยหูฟังกูอะ
แต่ของกูได้ยินเป็นของกูได้ยินเป็นหญ้าขยับ
เออของกูไม่ยากขยับเสียงนั่งเสียงเดินเท่ากันหมดเลย
หูฟังแพงจังวะ
เนี่ยเป็นเสียงกรีดที่มึงกำลังวิ่งเนี่ย
แพงแพงเสียงมันดีมากอะ
หูฟังแพง
เสียงมันเก็บมาก
เบื่อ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 ผู้หูฟังแพง
อะไรนะหูฟังแพง
ร้อยเก้าสิบ
สองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบที่กูใส่เนี่ยสองร้อยห้าสิบ
ของนี่จะถูกเว้ย แต่เจ็บหูมันหนีบ
กูไม่เจ็บ
กูใช้นานๆไม่ได้มันไม่ได้ใช้แบบชินๆไง มันใช้จนชินแล้วเนี่ย ไอ้ไอ้เติร์นี้ที่เราลงมาปะวะ
ใช่
เออนั่นแหละ ที่ชิงที่ชิงทุย
เออนั่น
ที่โดดจากล่มมาชิงเหี้ย
มันไม่น่า มันไม่น่าจะมีคนอะไรสักอ่ะกูวิ่งยาวๆ
มือโซโล่อยู่คนเดียว
ไปอย่าไปก็มา
ตายคนแรกทั้งแมปเลย ตายคนแรกของทีมตายโคตรเท่เลย
เราก็วิ่งไปเรื่อยๆเอ๊ะอะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงคิดเอง
มีไม่มีไม่มีเองแล้วมัน
เออมึงคิดเองแล้วเนี่ย
เอาไอ้ดอกสองอันมึงวางอย่างนั้น ตั้งหัวแมงกูไปนี่เลยครับ เฮ้ยนั่งปั๊มยาแป๊บ
มันไม่ใช่ว่าหูฟังดีหรอกเว้ย ไม่รู้ดิ ว่ากูเซตอะไรกับ Windows มั่งตอนกูซื้อเครื่องใหม่สิ่งแรกที่กูต้องเซตคือ delay เมาส์ delay ไมค์ delay หูฟัง
มันเซ็ตเยอะเลย
กูคิดว่าหูฟังกูดีนะพอกูเปลี่ยน sound card แล้วเสียบสาย sound card กูหูฟังแม่งแยกเสียงคนละข้างเลย
ก็ต้องแยกเสียงไง
ไอ้เหี้ยไอ้รูเสียบที่ติดอยู่บนเครื่องแม่งไม่แยกเสียงให้
ไม่ต้องแยกเสียงคือซ้ายขวาซ้ายก็คือซ้ายขวาก็คือขวา
เออ ไอ้เหี้ยอันอันอันไอ้รูเสียบปกติอะแม่งไม่แยกให้ไม่แยกกับ
ก็คือถ้า แต่
sound card
ไอ้มันจะมันจะมันจะมันแยกถ้า sound card คือถ้าเราหันขวาเสียงขวา
เออ
ไอ้ลำโพงซ้ายจะดับ
เออมันเป็น
มันจะมันจะดังลำโพงขวา
ใช่
แต่ถ้าเป็นเสียงปกติคือมันจะดังสองฟากแต่แค่เสียงที่เราเน้นต้องฟังคือมันจะดังชัดอยู่ข้างเดียว
ไม่ดังชัดข้างที่มึงหันหน้าไป
อ่า ถ้าอย่างไอ้พวก sound card จะดีอย่างหนึ่งมันจะมันจะไม่หลงทิศ
อืม
มันอยู่ที่คนใช้เป็นนั่นแหละไอ้เหี้ย
เอ้ยแต่บิวใช้ครั้งแรกบิวเราบิวรำคาญนะ มันไม่เคยใช้ไงเพราะเราพอมาใช้ปุ๊บใช้ไม่เป็นเนี่ยหลอน
หูฟังเขาเจ็ดจุดหนึ่ง เจ็ดจุดหนึ่งใช่ไหมเหี้ยอะไรพันกว่าพันกว่า
โย่ มีใครมาฟาร์มไหมที่นี่โอ้โห
<laughs> เห็นยังอ่ะ
ไม่ถึงสองร้อยห้าสิบหรอกไอ้เหี้ยสามพันกว่าแล้ว
<laughs> เห็นยังอ่ะ
ไม่มีใครเลย
สามร้อยกว่าของซิกโน
โย่สวัสดี
ใช้กูใช้หูฟังซิกโนนะไอ้เหี้ยแต่อุปกรณ์ที่กูใช้เนี่ยของน็อปโบหมดเลย ลำโพงชุดก็ของน็อปโบ เมาส์ก็ของน็อปโบ คีย์บอร์ดก็น็อปโบ
สายเหลือง สิบเจ็ดคนเองวะ ไอ้เราเปล่า
ไม่เอา
ตอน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 นี้ขาดอย่างเดียวคือน็อปโบแม่งไม่ทำเคสออกมาขาย ถ้าน็อปโบทำเคสออกมาขายก็จะซื้อเคสเปลี่ยน
เคโนโบ
เคสน็อปโบ
จะทางฟ้าไม่อยู่ตรงนี้
ที่มานั่งอัดคลิปได้
กลางวงไอ้เหี้ยมึงดู
เออ เอากดผิด
มึงอยู่มึงมึงอยู่ได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ย
เออมันรอดมาได้ไงวะเนี่ย
ไม่รู้ กูก็ไปของกูเรื่อยเปื่อย
ไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ที่กูมานั่งอัดคลิปได้กูกูยกเครื่องมาใหม่นะ
มีเสียงรถช่างหัวมึง มึงไม่ยุ่งกูกูไม่ยุ่งของมึง
การ์ดจอค่ายเขียวหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์
กูมาอยู่กลางวงเนี่ยกูยังงงอยู่เนี่ย
ตอนแรกเราเริ่มตรงไหนวะโอ้เริ่มมันก็ไม่ห่างจากวงนะไอ้จุดที่เราเริ่มมัน
อ้าวมาดูกันวงบีไปไหน
ไม่กูรู้เลย
บีบลงล่างหามึงแล้วบีบขึ้นบนหนีมึง
แต่ไป
รีบเข้าอะไร
<laughs> อยู่
ก็ยังอยู่ในวงอยู่ดี
ก็ยังอยู่ในวงอยู่ดีฮะ
อ่ะก็นั่งรอมันอยู่ในนี้แหละ
เออ
แค่แค่คอมยุคใหม่คือแค่จะเปลี่ยนแค่ ใส่จุดน้ำ
แพงแพง
น้ำ
ไม่แพงสองพันกว่าบาท
แพง
เอาพันกว่าบาทเองที่กูให้กูไอเพียวดูพันกว่าบาทเองที่กูให้
สามพัน เออพันกว่าบาทด้วยไม่ถึง
ตังบิวมันไม่พอไงตอนนั้นบิวตีไปแค่หมื่นหก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตึกสามชั้นปะเออนั่นแหละอ๋อว้าวไปดิ
นี่นี่แวบแวบแวบรู้จักสายแวบปะล่ะ
ยูไม่ชอบ เอดับเบิลยู
งงงงไม่ดิงงไม่ดิแม่งออกมาชาร์จกูเลยแต่อยู่ตรงรั้วอยู่ตรงรั้ว
ยูไม่ชอบเอดับเบิลยู ยิงไม่ตรง เออ
โดนอีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่งตาย
อืม
เดี๋ยวคือตาย
อืม
อืมต้นไม้พัง
ต้นไม้ช่วย
อ้าว
เอ้ยยูดูค่ะ
กลไหม
ไม่เอาเดี๋ยวสไนฆ่ามึง
สะพายกลทำเหี้ยอะไรวะ
สไนสไนเกมที่เนี่ยมันพลิกมันพลิกตะโขบไม่ได้เว้ยมึงยิงคือ
มามา ทำไม
เออเออหลังหลังหลัง
คือคือมึงยิง
สั่งเฮียข้างหน้า
เอาหน้าเหรอ
ไอ้นี่นี่ไอ้ต้นไม้ต้นที่มึงเห็นนั่นน่ะอื้อลวง
อืม ไปเหี้ยจบคลิปไอ้เหี้ยอายเขา
หน้า